ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ที่เขามาติดตามรับชม สวนป่านางามนะครับ ฝากขอบคุณหลายๆครับ ก็บ่มีหยังครับพี่น้องเฮาก็ อยากนำเสนอนะครับเนาะเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดเป็น เขาเอิ้นว่าหยังก่อนสวนผสมผสานนะครับ ก็ ก็เฮ็ดแล้วก็ได้อยู่ได้กินนะครับ พี่น้องเฮ็ดแล้วก็อยู่ได้กิน เพียงแต่ว่าเฮาก็ หาแนวมาปลูกเฮาอยากกินหยังก็ปลูกตามคือเพิ่นว่านั่นล่ะครับพี่น้องอืม นี่ก็จะมาอัปเดต อ่านี่แหละครับพี่น้องบ่บ่ได้ใช้พื้นที่หลายเด้พี่น้องนิดเดียวอยู่ข้างบ้านนี่ไหมครับ นี่ทางเข้าบ้านเนี่ย แต่ว่าในในระหว่างทางเข้าบ้านเฮาเนี่ยก็ เฮาก็สามารถปลูก ได้อยู่ได้กินได้หลากหลายเด้พี่น้องเนี่ย เนี่ยทางย่างเข้ามาเนี่ยครับเนี่ยทางเข้าบ้านเฮาเนี่ย ข้างๆทั้งพี่ทั้งซ้ายมือกันเห็นบ่เนี่ย เอากล้วยเอาข่า มาปลูกมะขามป้อมก็ปลูกได้พี่น้องปลูกไปโลดสมปีโลดพี่น้องบ่ต้องไปมันสิถูกมันสิเกิดบ่ เออมันสิใหญ่บ่มันสิได้กินบ่ก็บ่รู้ครับเฮาก็ปลูกไปก่อนปลูกไปก่อนพี่น้องเนาะ ปลูกก่อนถึงเวลามัน เฮาก็คันมันบ่ได้กินเฮาก็จั่งค่อยไปศึกษาว่าเออมันเป็นหยังคือบ่เป็นหมากเป็นหยังไปเฮาก็ค่อยแก้ไปนะเพราะว่า เพราะว่านักนักผู้เพิ่นรู้นี่เพิ่นสิบอกไว้อยู่ว่าเออมันเป็นหยังจั่งบ่เป็นหมูเป็นหมากจั่งซี้นะเฮาก็จั่งค่อยหาวิธีแก้เอานะครับ แต่ว่าก็บ่บ่ให้บ่อยากใช้เรื่องของสารเคมีเด้พี่น้องเฮาใช้แบบธรรมชาติบ้านเฮาแต่ก่อนนะ แต่ปู่ย่าตายายเฮา ซื้อ บ่ได้ซื้อเดะล่ะก็ปลูก อยู่หลังบ้านเฮานี่ล่ะเนี่ย ใส่ขี้งัวขี้ควายเฮานี่ล่ะ มะพร้าวมะ อือมะแตงมะพริกมะเขือมันคือดกแท้บ่เห็นได้ไปใส่ปุ๋ยใส่หยังคือเพิ่นเนี่ยเห็นบ่นี่ครับย่างมาทางขวามือก็นี่ครับต้นมะพริกครับพี่น้องก็ได้พอได้กินนี่ นะข้างไปทางพี่ก็เป็น ต้นกระเจียวพี่น้องเนี่ยต้นป่ากระเจียวน้อยๆดอกประมาณเกือบยี่สิบกว่าๆนี่นะกินกันจะบ่ทนพี่น้องกินบ่ทัน ยามมันเป็น อ่า จนบางครั้งกัน เฮาบ่ได้เบิ่งแหน่มื้อสองมื้อจน ไอ้ดอกมันจนแก่ก็มี นะครับได้เอาไปฝากพี่ฝากน้องอยู่แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดหม้องเดียวดอกพี่น้องก็ปลูกไว้หลายจุดอยู่ ต้นกระเจียวนี่ ปลูกไว้อยู่สามจุดสี่จุด จุดละเศร้าจุดละสามสิบหม้องกินนำบ่ทนบ่ทันดอกพี่น้องอืม นี่ครับ ย่างออกมานี่คือข้างบ้านนะครับนี่พื้นที่ข้างบ้านน้อยๆบ่ได้หลายพี่น้องเราก็สามารถที่จะปลูกอยู่ปลูกกินได้ เนี่ยต้นมะพร้าวต้นนี้ เห็นบ่ครับอยู่เทิงโคกคักๆเด้นี่ บ่ได้มี หม้องคลองน้องคลองทายเลยเด้พี่น้องนี่ก็ใหญ่อยู่เด้ <laughs> ใหญ่พอได้กินอยู่ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าปลูกซุ่มสี่ซุ่มห้าดอกพี่น้องเราก็เอาน้ำเอาหยังมาหดมันอยู่บางเทื่อก็ได้ยามมื้อแลงมา เฮ็ดเป็นระบบน้ำหยดแหมพี่น้องเราต่อสายยางมา สองมื้อสามมื้อเทื่อหนึ่งเฮ็ดเป็นน้ำหยดคือเปิดก๊อกไว้นั่นล่ะ แต่ว่าเฮ็ดเปิดบ่แห้งเป็นน้ำหยดจอกล็อกจอกล็อกน้อยๆจังซี่นะ บ่ได้เลี้ยงมันครับพี่น้อง แต่ว่าที่มันใหญ่นี่ขอสังเกตเด้อพี่น้องเพราะว่าบริเวณนี้มันเคยเฮ็ดเป็นหลุม เป็นหลุมไอ้ปุ๋ยหมักพี่น้อง นี่เอาปุ๋ยหมักไปใส่แล้วมันสิตกค้างอยู่นำพื้นที่นี่แหละเลยเอามะพร้าวมาปลูกใส่ทันทีปรากฏว่าใหญ่พี่น้องใหญ่ท่วมพุ่นเด้ ใหญ่กว่าหมู่นี่ต้นนี้ล่ะงามกว่าหมู่นี่ปลูกมานะครับพี่น้อง ยังว่าโอ้พยายามรักษาไว้อยู่ นี่สิเอาอัน อิหยังก่อน พี่น้องจะเห็นบ่น้อมันแดดจากกากาในจักหน่อยเด้อมัน เป็นม่องไหมผมเอาม่อง เอาม่องม่องสามม่องสี่เฮานี่ล่ะพี่น้อง ต้นนึงก็ใส่บ่หลายดอกใส่ประมาณจัก พอถึงเม็ดเฮาก็ตัด คือลงทุนถ้าม่องเส้นหนึ่งก็ประมาณสามร้อย กว่าบาท เฮาก็ตัดประมาณจักบ่ถึงเม็ดดอกประมาณเม็ดนึงนี่เอาอย่างหลายแล้วก็มาพันรอบๆไป นะครับแต่ว่าบ่แม่นพันนั่นเด้พี่น้องมันมีวิธีพันอยู่ <laughs> แต่ผมอธิบายให้ฟังเดี๋ยวก็โทรมาถามเอากันกันแม่นผู้ใดสงสัยหรืออยากรู้นะครับมันมีวิธีพันอยู่ เฮ็ดเป็นขยุยขยุยไว้นะครับบ่แม่นบ่แม่นไปพันรอบต้นเด้หวยกันพันปานนั้นก็หมดเป็นเส้นหมดแล้วพี่น้องรุ่นนึง ตัดจักเม็ดนึงให้ให้เป็นเป็นเป็นขยุงขยุงไว้นะแม่พี่น้อง ป้องกันด้วงพี่น้องเพราะมันหยังดอกด้วงด้วงมาเจาะ เวลามันใหญ่ๆจังซี่ล่ะ อัน คันมันแนวมาเจาะมันมันก็สิชะงักมันบ่ตายดอกบางต้นส่วนมากบ่ตายแต่ว่ามันสิคล้ายๆว่ามันชะงักไปเนี่ยมันก็มันก็เสียเวลาเฮาเนาะแต่ว่าคันมันงามจังซี่เฮาเห็นมื้อใดเฮาก็ มีความ ภูมิใจนะครับดีใจเห็นมันงามขึ้นแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะครับมันกำลังแทงยอดครับมันนะครับ มาก็มีผักขานะครับพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าปลูกแต่แนวกินครับพี่น้องต้นหมอกต้นไม้งามๆเฮาก็ปลูกไว้แน่นี่ครับ ต้น อิหยังก็ดาวกระจายบ่ต้นบานชื่นบ่อิหยังนี่ล่ะน้ำมูนี่นะครับพี่น้อง ปลูกได้หมดครับแนวอยู่แนวกินครับ เนี่ย เนี่ยเลยมาข้างๆนี่กล้วยเขาก็ปลูกไว้ครับทางยางเข้ามานะครับตะไคร้ก็มีครับพี่น้อง ตะไคร้ก็ปลูกข่าก็ปลูกนี่ครับนี่สองข้างทางเขานี่ นะครับ แต่ก่อนนี่ผมก็ปลูกอันอิหยังก็ ปลูกไม้ประดับพี่น้อง ปลูกไม้ประดับไว้เต็มอยู่หน้าบ้านเป็นไม้ประดับคล้ายๆว่าสวนหย่อมหั่นละ โอ้ยบ้านนี้ก็ก็ดีอยู่ดอกพี่น้องผู้เพิ่นมักนะครับแต่ว่าผมก็มักคือกันแต่ว่าเอ้ยคันเฮามาปรับเป็น ปลูกของอยู่ของกินเป็นหยังเพิ่นเพราะว่า ปลูกสวนหย่อมก็ได้รดน้ำคือกันได้ตัดหญ้าคือกัน คันเฮาปลูกของกินเฮาก็ได้ตัดหญ้าได้รดน้ำคือกันแต่ว่าเฮาก็ได้กินเด้บัดนี้ เออ พวกบักพริกบักเขือเฮาก็ปลูกไว้จังซี่เฮาก็บ่ได้ซื้อเออมันก็ มันก็เป็นความบัดนั้นคนละอย่างกันเนาะพี่น้องแล้วแต่ไผมักว่าคันเพิ่นปลูกสวนหย่อมเพิ่นอาจจะไปซื้อตะลงตลาดเพิ่นอาจสะดวกแต่ว่าอันนี้เฮาปลูก ผลแนวมันกินได้มันก็ เอ่อมันก็เป็นความมักส่วนตัวนะครับแต่ว่าก็ผู้ใดมักก็เฮ็ดเนาะครับพี่น้องอืมแต่ว่าก็มันก็เห็นผลดีอยู่ครับ จังซี่นะครับย่างเข้ามาข้างทางข้างข้างทางที่พี่น้องนี่เห็นบ่ทางย่างเข้ามาบ้านเนี่ย ผมสิบ่เฮ็ดเป็นทางคอนกรีตคอนหยังแต่เฮ็ดเป็นทางธรรมชาติเฮาหินแห่เฮานี่ล่ะพี่น้อง หินแห่เฮาก็ปลูกได้งามเด้พี่น้องอืมเนี่ยเห็นบ่ ต้นอีหยังนี่เจ้าว่าเนี่ย เห็นบ่เนี่ยแนวกินทั้งนั้นนะครับพี่น้องเนี่ย เมื่อใดมีปนเฮาก็ย่างมากมาเด็ดเอานี่พี่น้องเนี่ย เห็นบ่นี่แนวกินทั้งนั้นพี่น้องเนี่ย ข้างมาเห็นบ่นี่ครับพี่น้อง ต้นไม้ผลเขาก็ปลูกได้นี่เห็นบ่นี่ต้นมัก อ่า ต้นมักหยังก็ต้นมัก ต้นมักเงาะพี่น้องนี่ต้นมักเงาะก็ปลูกได้นี่ปีสองปีก็ได้กินแล้วนี่พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ต้นแค่พี่น้องนี่เห็นบ่ ต้นแค่ก็หลายต้นนี่พี่น้องประมาณสี่ห้าต้นนี่ก็กินหมดปีพี่น้องเป็นดอกเยอะหมดปี ข้างๆนี่เอาดินมาถมซะนี่เป็นหลุมพ่อเป็นหลุมพ่อเพียงบ่เอิ้นโพนพ่อเพียงบ่ <laughs> บ่เป็นหลุม โพนพ่อเพียงพี่น้อง โอ้วันนี้มันแดดจ้าจักหน่อยเด้อพี่น้องอาจจะบ่เห็นชัดปานใด อ่าเป็นหลุมเป็นโพนพ่อเพียงเนาะ เวลา หน้าหนาวบ่เฮาก็เอาผักเอาบักพริกเอามะเขือมาปลูก ยามหน้าฝนมาเฮาก็มาปลูกพวกมันสามารถเกิดหน้าฝนได้นั่นแหละพี่น้องหว่านดินไว้เนี่ยในนี้มันก็มีบักพริกเนี่ยมีมะเขือ นะครับมีต้นแค่เนี่ยเห็นบ่ต้นแค่ก็ ปลูกกินได้ตลอดปีนะครับ นี่มะเขือนี่ก็มีนะครับพี่น้องนี่หมากมันก็ นี่เฮามีเด็ดกินนี่เห็นบ่นี่ ครับยามแล้งมา มีป่นมี ลาบมีก้อยก็เอามาเด็ดไปกินนี่ต้นเดียวกินบ่หมดพี่น้องแต่ว่าก็บ่แม่นดอกว่าปลูกไว้หลายต้นอยู่ นะครับนี่ตรงทางย่างเข้ามาบ้านเฮาเนี่ย ครับข้างบ้านนี่แหละครับพี่น้อง ปลูกได้หลากหลายนะครับแนวกินหลายหลากนะครับ เนี่ย ฟังน้องพี่บอกพี่น้องเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย มีหอดต้นแค่ใต้ต้นแค่เขาก็ปลูกผักหวานไว้พี่น้องเนี่ย ผักหวานต้นนี้ก็ใหญ่เลยได้นี่สองปีพี่น้องเนี่ย ใกล้ที่ท่วมหัวแล้วเนี่ยเพียงข้อแล้วเนี่ย นะครับเนี่ย สองต้นสามต้นปลูกไว้แถวนี้เนี่ยต้นมะเขียบก็ปลูกไว้พี่น้อง มะเขียบอีหยังก็บ่รู้นี่มะเขียบกลางดงกลางดังบอกอยู่ เนี่ย บักหน่วยบักใหญ่โลดเนี่ยหน่วยห่วย หน่วยเดียวมันสิบ่แม่นแปรโลบ่อีพอเนี่ย มันก็บ่ดกดอกแต่ว่าเพราะว่าเฮาก็ปลูกตามธรรมชาติเนาะก็บ่ได้ว่าบำรุงใส่ปุ๋ยใส่ อิหยังคักแน่กระดอกกระเดี่ยเนาะเฮาปลูกไว้ข้างบ้านพอได้กินนะครับต้นหมากเดียวนี่ก็โอ้ย กินกันอยู่สองคนนี่ก็กินบ่หมดพี่น้องนี่ ปลูกไว้สี่ห้าต้นแนวก็ ไปนะครับ พอได้กินไปนะ ครับ นี่ล่ะขออนุญาตเนาะมื้อนี้ครับ เอ่อง่ายๆเนาะหมายความว่าก็อยากสื่อสารว่า บริเวณ ก็ อ่า บ่ บ่ต้องกว้างนะครับ ครับ น้อยๆ อ่า ไปทางย่างเข้าบ้านเฮานี่ เฮาก็สามารถที่จะปลูกของอยู่ของกินได้นะครับพี่น้อง เนี่ย เนี่ย ปลูกของอยู่ของกินได้ นะครับ ไปทางย่างเข้าบ้านซื่อๆนี่พี่น้อง อ่า สามารถปลูกกินได้หลากหลายนะครับ นี่ บักฮุ่งก็ปลูกได้พี่น้องนี่ นี่กำลังเป็นหมากนะ มะเขือก็มีนี่ต้นเห็นไหมครับ นี่บักฮุ่งต้นน้อยๆกำลังเกิดนะครับ นี่ต้นหมากทับทิมบ่พี่น้องนี่ หมากพิล่าบ่เอิ้นทับทิม พุ่นน่ะ หมากมันบางที มันแม่นน้อยๆเด้พี่น้องพุ่นน่ะ ว่ามันเป็นซาวพุ่นละต้นเดียวเนี่ย ซาวหมากพุ่นละ กินเข้าไปที่ล่ะ มันสิกินหมดอยู่บ่สองคนสามคนพี่น้อง มันก็ได้แบ่งปันพี่น้องป้องไป แขกไปไทมาก็พอได้กินนำกัน เนี่ย ครับพี่น้อง เห็นบ่ ครับนี่ ยอดให้เบิ่งพี่น้องนี่ทางเข้ามาเห็นบ่ ปลูกแนวกินได้หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะ เออ ก็ท่านก็ บางครั้งก็ท่านว่า เอ้ย บ่มีที่มีทางเด้อ เนี่ย มันบ่ได้ใส่ที่หลายดอกพี่น้อง เฮาปลูกอยู่ปลูกกินได้นะครับ เพียงแต่ว่าเฮา เอ่อ ตั้งใจสิเฮ็ดบ่ตอนละ ซุมื้อก็บ่ได้ไป ตะลงตลาดเด้อล่ะ ก็ไปอยู่โดนๆ แต่ว่า ส่วนมากก็ไปซื้อของใจจำเป็นนะครับ ของกินในครัวเรือนเฮาส่วนมากก็มีนี่ล่ะอยู่ข้างบ้านเฮาเนี่ยแหละพี่น้อง นะครับ ผม อืม ครับ ขอบคุณหลายครับสำหรับพี่น้องครับ มื้อนี้อาจจะ มันช่วงแดดจ้าๆแน่นะครับ อาจจะเหลียวบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง ก็ฝากขอโทษขออภัยไว้หลาย แต่ว่าก็ นำเสนอให้พี่น้องเห็นว่า เอ่อ บ่ต้องใช้พื้นที่หลายครับ ใช้พื้นที่น้อยๆ เฮาก็มีอยู่มีกินได้ครับพี่น้อง อืม ครับผม ครับ ก็บ่เฮ็ดหยังดอกพี่น้อง ก็ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงหดเล่นเล็กๆน้อยๆไป ยามมื้อแลงก็มันร้อนพู้นละ ประมาณเกือบค่ำพู้นละ เฮาก็จั่งมาหดเล่น ยามมื้อเช้าเฮาก็ตื่นแต่เช้าแหน่ อ่า ที่ห้าหกโมงเช้า เพราะว่ามันอยู่น้อยๆ เขาบ่ได้เฮ็ดหลาย หดบ่ถึงชั่วโมง บ่ถึงสามสิบนาทีก็เสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ ก็ต่างออกกำลังกายเล่นไปเนาะครับ อืม ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับท่านที่เข้ามา ติดตามรับชม มารับชมรับฟังนะครับ จาก สวนป่านางามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อืม มีหยังดีๆก็สินำเสนอ หรือว่าอันใดที่ว่าพี่น้องมีข้อแนะนำนะครับ คอมเมนต์เข้ามา พูดคุยกัน ยินดีครับ ผมครับ สวัสดีครับ